เรื่องของขโมยกันก่อนคุณผู้ชมเขาไปก่อเหตุขโมยเรื่องของขี้ยางครับในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้อ่ะไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยครับ
ขณะเดียวกันนะคะกระทรวงการต่างประเทศ
ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเนี่ยฮะบันทึกภาพของชายคนร้ายที่เข้าไปขโมยเศษยางเก่าหรือว่าขี้ยางพื้นที่บ้านเลขที่สี่หมู่เจ็ดตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองที่พังงานะครับโดยเขาก็เดินอ้อมไปอ้อมมาทางหลังบ้านก่อนจะนำเศษยางใส่ถังแบบนี้ แล้วก็หลบหนีไปครับ ทางด้านของนายวิสิตณตะกัวทุ่งเล่าบอกว่าขณะที่คนงานกรีดยางเนี่ยก็มีการนำเศษยางใหม่นะครับที่อยู่ภายในสวนไปเก็บพบว่าเศษยางเก่าหายไปซะแล้วครับจึงเข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏภาพเนี่ยเป็นชายคนหนึ่งก็คือคนในภาพเนี่ยแหละครับเข้าไปขโมยเศษยางตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยพบว่ารอบ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมาถูกขโมยเศษยางไปแล้ว สี่ ครั้ง ซึ่ง สอง ครั้งแรกเนี่ยเศษยางหายไปภายในสวนจึงได้นำไปเก็บไว้ใกล้บ้านแต่ว่าหาอีกครั้งเป็นครั้งที่ สาม จึงนำเศษยางไปไว้ในมุมที่กล้องวงจรปิดข้างบ้านบันทึกภาพเอาไว้ได้นะฮะคือเปลี่ยนที่หลายครั้งแต่ก็ไม่วายยังตามเอาไปขโมยได้นะครับกระทั่งล่าสุดช่วงค่ำ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาคนร้ายก็เข้าไปขโมยอีกครั้งหนึ่งจึงนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจภูธรท้ายเหมืองครับ ร้อยตำรวจโทพิพัฒน์ทองร่วงร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท้ายเหมืองก็บอกว่า จากการลงพื้นที่ตรวจสอบเพราะว่าเศษยางของชาวบ้านหายไปด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่บ้านนี้หรือว่าเจ้านี้เจ้าเดียวนะครับ ซึ่งรวมแล้วตอนนี้ความเสียหายกว่า สองหมื่น บาทซึ่งตำรวจเองก็อยู่ระหว่างการติดตามผู้ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเร็วที่สุดครับ